สวัสดีแฟนๆ ชาว CREATIVE TALK ทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้รับโจทย์จากทาง CREATIVE TALK มานะครับให้เล่าเรื่องของ MarTech Landscape ให้ฟังนะครับหรือว่า MarTech Report ที่ผมทำขึ้นมากับทาง Hummingbirds นะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะเอามาแชร์ทุกคนเนี่ยผมก็จะมาแชร์เห็นภาพรวมภาพกว้างของประเทศไทยนะครับว่า Landscape ของเรื่องของ MarTech ของประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงว่าข้อมูล Insight ที่ได้จาก Report เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนเริ่มนะครับขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อแบงค์สิทธินันท์นะครับปัจจุบันก็จะเป็นเจ้าของเว็บไซต์แล้วก็ CEO ของ Content Shifu นะครับซึ่งเราเป็นเว็บไซต์ที่แชร์ความรู้เรื่อง Digital Marketing Inbound Marketing Content Marketing แล้วก็ martech ที่พอคุณอ่านจบแล้วฟังจบแล้วเสพจบแล้วเนี่ยครับสามารถเอากลับไปใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ทุกคนเนี่ยพอฟังจบแล้วเนี่ยได้ความรู้ไปใช้งานจริงๆเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก่อนเริ่มเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะสงสัยเนอะที่ผมพูดถึง martech เนี่ยว่าเฮ้ย martech มันคืออะไรกันแน่นะครับก็ขออนุญาตอธิบายให้ฟังก่อนละกันว่า martech คืออะไรจริงๆคำว่า martech เนี่ยเป็นคำสมาสระหว่าง Marketing กับ technology นะครับมันก็จะกลายเป็น technology ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแล้วก็นำเสนอเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้อธิบายจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นเชิงที่มันจับต้องได้หน่อยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย martech มันจะเป็นเครื่องมือหรือว่ากลุ่มของเครื่องมือนะครับที่ช่วยให้นักการตลาดหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยครับที่ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเช่นฝ่ายขายเช่นฝ่าย customer service นะครับช่วยคนเหล่านี้เนี่ยครับเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ นำเสนอสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้มากขึ้นนะครับปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นโอเคครับทุกคนพอจะเข้าใจ martech แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมถึง martech Landscape ของประเทศไทยรวมไปถึง Insight ที่ผมได้มาจาก Report นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่าตัว Report ชุดนี้เนี่ยครับเกิดจากความร่วมมือของ Content Shifu กับ Hummingbirds Consulting นะครับซึ่ง Hummingbirds เนี่ยครับเป็นบริษัท Research ชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับที่มีลูกค้าเนี่ยในวงการเนี่ยหลากหลายมากนะครับเขาทำ Research ให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมหลากหลายบริษัทมากนะครับเรามาร่วมมือกันเพื่อสร้างตัว Report ของ martech อันเนี้ยขึ้นมาให้กับคนไทยได้ใช้ได้ reference กันนะครับรวมไปถึงว่าเราได้ Media Partner หลาย ๆ เจ้านะครับที่เข้ามาช่วยเราโปรโมททำให้เราสามารถดึงดูดคนที่อยู่ในวงการนะครับเข้ามาตอบแบบสอบถามตอบคำถามได้นะครับแน่นอนว่าก็จะมี CREATIVE TALK ด้วยนะครับซึ่งตัว Report ของเราเนี่ยครับมันเกิดจากการที่เราเก็บข้อมูลทั้งในเชิงคุณภาพและก็เชิงปริมาณนะครับในเชิงคุณภาพคือเรามีการสัมภาษณ์ CEO C-level หรือว่า Management ในบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยครับดูว่าเขามีการใช้งาน martech ยังไงบ้างนะครับเราก็สัมภาษณ์มาหลายคนเลยนะครับแล้วก็เรามีการทำ survey นะครับคนในแวดวง martech 534 ท่านนะครับดูว่าเขามีมุมมองหรือว่ามีการใช้งาน martech ยังไงนะครับพอได้ข้อมูลทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณแล้วเนี่ยครับเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาสร้างขึ้นมาทำขึ้นมาเป็นตัว report นะครับซึ่งในรูปนี้นะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของคนที่เข้ามาทำแบบสอบถามเรียกได้ว่าเกิน3ใน4นะครับเป็นกลุ่มคนที่เขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจหลายๆคนนะครับโดยมากแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะมีประสบการณ์การใช้งาน martech เนี่ยอยู่ที่ 6 เดือนถึง 3 ปีนะครับ6 เดือนถึง 3 ปี แล้วก็ขนาดบริษัทของคนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามเนี่ยครับ มีขนาดเล็กๆบ้างเหมือนกันคือเป็น 1 คนเนี่ยแต่แค่ 2%นะครับแล้วก็จะมีคนที่อยู่ในบริษัท 2-10 คนเนี่ย 24%นะครับแล้วก็ 11-50 คนเนี่ย 28%เลย อันนี้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเกิน 50 คนเนี่ยก็จะมีรวมกันประมาณ 4-50% นะครับเรียกได้ว่าคนที่เข้ามาตอบแบบสอบถามเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นบุคคลธรรมดาเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในบริษัทในองค์กรนะครับขนาดกลางและขนาดใหญ่ แล้วก็คนเหล่านี้นะครับมาจากอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น consumer products นะครับสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่าพวกหมวดหมู่งานบริการทั้งหลายแหละนะครับมีเป็น 10 หมวดหมู่เลยนะครับมาจากอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็จะมีความกระจายตัวเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตัว landscape ของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ส่วนละกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยผมขอพูดถึง Thailand Martech Provider ก่อน ความหมายคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาพัฒนา Martech Solution ขึ้นมานะครับ เป็นกลุ่มคนที่สร้าง Marketing Technology อันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาขายให้คนใช้นะครับ นี่คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 คือ Martech User นะครับ เป็นคนที่ใช้งาน ก็เป็นคนเป็นนักการตลาด เป็นนักธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยแหละครับที่ทำงานนะครับ แล้วต้องใช้ Martech เนี่ยในการทำให้การทำการตลาดหรือการขายดีขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตแชร์เป็น 2 ฝั่ง 2 ส่วนนะครับ แล้วก็ขอเริ่มจากฝั่งของ Thailand Martech Provider Landscape ก่อนนะครับ คนที่ให้บริการ Martech มีภาพรวมของปี 2023 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยครับผมขออนุญาตแชร์หมวดหมู่ของ Martech ต่างๆ ก่อนละกันนะครับผมขออนุญาตเปิดรูปนี้ให้ดูนะครับ รูปนี้เป็น Martech Map ที่ทำโดย Chief Martech กับ Martech Tribe นะครับในปี 2022 รูปนี้คือรูปของ Martech เนี่ยที่มีอยู่ทั้งโลกใบนี้นะครับเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับผมชอบเล่นมุกตลกว่าจักรวาลมาเวลที่กว้างใหญ่แล้วเนี่ยจักรวาล Martech เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลกว่านะครับมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้เลือกสรรเนี่ยมากมายเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดลองดูเนี่ยครับคือผมชอบวิธีการแบ่งหมวดหมู่ของเขามากนะครับคือเครื่องมือหมื่นๆตัวเนี่ยครับถูกกรุ๊ปรวมเป็นแค่ 6 กลุ่มด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับกลุ่มแรกคือเป็น advertising and promotion กลุ่มนี้เป็นกลุ่มพวกซื้อโฆษณาตัวอย่างเช่น Facebook Ads Google Ads นะครับจะเป็น Martech ในหมวดหมู่นี้ อันที่2นะครับคือ Content and Experience นะครับคือเรื่อง Content แล้วก็ประสบการณ์ ตัวอย่างเช่นระบบการบริหารจัดการเว็บไซต์ อย่างเช่น WordPress หรือว่าระบบที่ช่วยออกแบบให้มันง่ายขึ้นอย่างเช่น Canva อันนี้อยู่ในหมวดหมู่ที่เป็น Content and Experience นะครับอันที่ 3 คือ Social and Relationships นะครับคือ Social และความสัมพันธ์การบริหารจัดการความสัมพันธ์นะครับไอ้พวกระบบ CRM นะครับเช่น Salesforce ก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับหรือว่าระบบบริหารจัดการโซเชียลมีเดียหลายๆตัวเช่นพวก Hootsuite หรือว่า Buffer เนี่ยก็จะตกอยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับหรือว่าระบบที่เอาไว้ใช้พวกบริหาร Influencer Marketing อย่าง Tellscore Revu นะครับก็อยู่ในหมวดหมู่นี้นะครับ หมวดหมู่ที่ 4 คือ commerce and sales นะครับ คือเรื่องของการซื้อการขายแหละนะครับ ไอ้พวกเครื่องมืออย่างพวก Shopify นะครับ หรือว่าถ้าของไทยก็จะมี Tabshop นะครับ หรือว่า Ketchup Web เนี่ยครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่อันนี้นะครับ หมวดหมู่ที่เป็น commerce and sales นะครับรวมไปถึงเครื่องมือที่ทำพวก fulfillment นะครับ หรือว่าระบบบริหารจัดการ order นะครับ เช่น Sort Out เช่นพวก X-commerce อะไรพวกนี้ครับ ก็อยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาอันที่ 5 นะครับ คือเรื่องของ Data คือเรื่องของข้อมูล หรือว่า Social Listening อย่างของ Wisesight เป็นต้นก็จะอยู่ในหมวดหมู่ Data ตรงส่วนนี้นะครับ สุดท้ายหมวดหมู่ที่ 6 เนี่ยคือเรื่องของ collaboration and management คือเรื่องของการบริหารจัดการงานและเครื่องมืออย่างเช่นพวก Trello Asana ที่เอาไว้ใช้บริหารจัดการโปรเจกต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือในหมวดหมู่นี้นะครับหรือว่าเครื่องมืออย่าง Slack ที่เอาไว้แชทคุยกันในองค์กรเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้ อันนี้คือ 6 หมวดหมู่นะครับของ martech ที่ผมคิดว่าอันนี้เขาแบ่งมาได้ค่อนข้างดี จัดเป็นสัดเป็นส่วนค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตพูดถึงของประเทศไทยบ้างนะครับ ถ้าเป็นของประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมี Martech Provider เนี่ยอยู่ในแทบจะทุกหมวดหมู่เลยเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะหยิบมาให้ดูเนี่ยแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมลองเอา 6 category 6 หมวดหมู่นี้ครับมาจับวางใช่ไหมครับ แล้วก็เอา Martech ของไทยเนี่ยไปใส่ มันจะมีเครื่องมือตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับ จะเห็นได้ว่าหมวดหมู่ที่มี Martech Provider เนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือจะเป็น Commerce and Sales นะครับ คือคนไทยเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการซื้อการขายของเนี่ยบนโลกออนไลน์เนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลยมีบริษัทนะครับทำเครื่องมือเอามา support ตรงส่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้ถัดมาผมขออนุญาตแชร์ insight บางส่วนที่ได้มาจากตัว report บ้างนะครับinsight ข้อแรกที่ผมอยากหยิบมาแชร์เนี่ยจากที่ผมเห็นข้อมูลใน report แล้วเนี่ยผมพบว่า Martech เนี่ยแทบจะทุกหมวดหมู่เลยนะครับของต่างชาติเนี่ยเป็นที่นิยมมากกว่าของประเทศไทย คือทุกหมวดหมู่ใน 6 อันนี้ครับหมวดหมู่ใหญ่นะครับของต่างชาติเนี่ยคนใช้เยอะกว่ามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหมวดหมู่อย่างพวกโฆษณาเรื่อง Ads นะครับเรื่อง Analytics เรื่องของ CRM สำหรับ B2B แล้วก็เรื่องของ CMS CMS เนี่ยมันย่อมาจาก Content Management System คือระบบบริหารจัดการเว็บไซต์นะครับตัวอย่างเช่นจากรูปนี้เลยนะครับคือระบบ CMS เนี่ยครับไปถามคนใช้งานเนี่ย100 คนเนี่ยครับมีคน 47 คนบอกว่าใช้งานระบบ CMS อยู่ใช้งานระบบจัดการบริหารจัดการเว็บไซต์อยู่ใช่ไหมครับซึ่งเราถามเขาต่อใช่ไหมครับว่าเขาใช้เครื่องมืออะไร 42% เนี่ยบอกว่าใช้ WordPress Press ก็จะเป็นตัวระบบตัวหนึ่งที่นิยมมากนะครับสร้างโดยบริษัทใน US นะครับเบอร์2เนี่ยเป็น Wix 3 Joomla 4 Squarespace แล้วก็อันดับที่5เนี่ยคือ Weebly 5 อันดับแรกเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นของต่างชาติหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมซึ่งเกิดขึ้นในทุกหมวดหมู่เลยนะครับคืออย่างสมมติหมวดหมู่ของ Analytics นะครับตัว Martech ที่คนใช้งานเยอะเนี่ยก็จะเป็น Google Analytics อันนี้คือตัวอย่างนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางหมวดหมู่เหมือนกันที่ Martech ของไทยเนี่ยทำได้ดีไปได้ดีกว่า Martech ต่างชาตินะครับคือว่ามีคนใช้งานเยอะกว่า ซึ่งมันจะมีคุณลักษณะเฉพาะบางอย่างของ MarTech หมวดหมู่เหล่านี้อยู่นะครับ อย่างแรกเลยคือว่ามันต้องมีกำแพงเรื่องของภาษามาเกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่นระบบ Social Listening นะครับ ระบบฟังเสียงบนโซเชียล จับดูว่าคนพูดถึงอะไรบ้างเนี่ย MarTech ของไทยเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า MarTech ของที่ US หรือของยุโรปอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาไทยดีเท่าคนไทยเองนะครับ นี่คืออันแรก อันที่ 2 คือ MarTech ที่มีข้อจำกัดเรื่องของแพลตฟอร์มตัวอย่างเช่น ระบบ CRM สำหรับธุรกิจ B2C เนี่ยครับ คือปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้ Line ค่อนข้างเยอะในการทำ CRM ใช่ไหมครับ ซึ่ง Line เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเครื่องมือแชทที่ใช้งานเยอะใน US หรือว่าในยุโรปทำให้ MarTech ต่างชาตินะครับดังๆในยุโรปใน US เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ผลิต solution พัฒนา solution มาให้เหมาะกับ Line อันนี้ก็จะเป็นช่องว่างที่ทำให้ MarTech ของประเทศไทยเราเนี่ยเข้าไปเติมเต็มได้นะครับ ถ้าเกิดพูดถึง CRM สำหรับธุรกิจ B2C ใช่ไหมครับ คนเนี่ยจะใช้งาน Choco CRM Buzzy Bees Primo อ่ะเป็น top 3 อันดับแรกนะครับ ซึ่ง3อันนี้ก็จะเป็นของบริษัทที่เหมือนมี headquarter อยู่ในประเทศไทยนะครับ นี่ก็จะเห็นชัดเจนเหมือนกัน เพราะว่าบริษัทเหล่านี้ tool เหล่านี้เขายอม customize ตัว solution ให้เหมาะกับประเทศเรามากกว่านะครับ ถัดมาเรื่องถัดมาที่ผมเห็นเลยนะครับ คืออันนี้หัวข้อว่า all roads to data นะครับ ถนนทุกสายเนี่ยมุ่งหน้ามาสู่ Data นะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับคนที่ทำ MarTech สร้าง MarTech เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเดี๋ยวปีนี้นะ ปีหน้านะ ผมจะโฟกัสเรื่องการทำ CDP ขึ้นมาอ่ะ CDP เนี่ยมันคือ Customer Data Platform ว่าง่ายคือเป็นระบบที่เอาไว้เก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยแหละนะครับ แทบจะทุกคนเนี่ยโหบอกคำนี้มาให้ผมฟังหมดเลยนะครับ ผมก็ขำเพราะว่าเฮ้ยคนที่นี้คนนี้ก็บอกคนนั้นก็บอกคนนั้นก็บอกนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในธุรกิจที่ทำระบบ MarTech ที่เป็น CMS CRM ระบบ e-commerce แล้วก็ระบบ Marketing Automation นะครับ ทุกคนเนี่ยพูดอย่างนี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น top 2อันดับแรกเนี่ยคือเรื่องของข้อมูลเลย วิเคราะห์ข้อมูลเก็บข้อมูลนะครับ แสดงว่าการที่เขามุ่งหน้ามาสู่ Data เนี่ยก็ถูกแหละ เพียงแต่ว่าทุกคนมุ่งหน้ามาสู่ Data หมดเลยนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเกิดมหาสงครามนะครับ Data เนี่ย Data เนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือน Red Ocean นะครับ เป็นทะเลสีแดงที่ทุกคนเนี่ยจะพยายามเข้ามาจับจองพื้นที่ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าถ้า solution ตัวไหนเนี่ยพยายามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทุกคนเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นอะไรสำหรับใครเลยนะครับ คือทุกๆ MarTech Provider เนี่ยจะต้องมีจุดยืนตัวเองว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องอะไร เราโฟกัสที่อุตสาหกรรมไหนนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเป็นระบบ CRM สำหรับทุกคนเนี่ยโอกาสแพ้โอกาสพังเนี่ยมีสูงมากนะครับ โอเค เมื่อกี้เป็นของ provider นะครับ ทีนี้เรามาดูของผู้ใช้งานกันบ้างนะครับ Thailand MarTech User Landscape ดูว่าของประเทศเราคนใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ เป็นเจ้าของกิจการ มีพฤติกรรมการใช้งาน MarTech ยังไงบ้าง หรือว่าเลือก MarTech ยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกที่อยากจะหยิบมาแชร์นะครับ คือว่า MarTech เนี่ยครับคำว่า MarTech เนี่ยคำนี้ยังเป็นคำที่ค่อนข้างเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มอยู่นะครับ ต่อให้เหมือนคนที่ใช้งานเนี่ยครับเป็นคนที่ตอบคำถามผมเนี่ยเป็น digital marketer ที่ดูน่าจะเชี่ยวชาญแล้วก็ตามเนี่ยคำนี้ยังเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่ในอุตสาหกรรมอยู่นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักคำนี้นะครับคำนี้ก็ยังถือว่าเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยละกันครับคำว่า MarTech ถัดมาผมอยากจะหยิบข้อมูลบางส่วนใน report ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ User เนี่ยมาแชร์ให้คุณเห็นกันนะครับก็มีหลากหลายอันเหมือนกัน อันแรกที่อยากจะหยิบมาแชร์ให้เห็นเนี่ยคือปัจจัยในการเลือกซื้อตัดสินใจซื้อ martech ว่าเขาจะซื้อ martech สักแบบหนึ่งเนี่ยครับเขาจะคิดพิจารณาเรื่องอะไรบ้างนะครับผมคุยกับบริษัท martech หลาย ๆ เจ้าเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันฉันเนี่ยต้องตอบโจทย์ใช่ไหมครับแต่พอเราไปถาม user จริง ๆ แล้วเนี่ยฟีเจอร์ฟังก์ชันก็ยังสำคัญนะแต่ว่าไม่ได้สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญมากกว่าเนี่ยคือเขาจะดูเรื่องกลยุทธ์กับเป้าหมายธุรกิจก่อนเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ดูเรื่องของงบประมาณเป็นเบอร์2อ่ะ ที่3เนี่ยอันที่3เนี่ยคือความยากง่ายในการเอา martech มา implement ในองค์กร อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาพิจารณาในการเลือกใช้ martech นะครับถัดมาที่อยากจะเอามาแชร์เนี่ยคือความพึงพอใจในการใช้ martech ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมสรุปง่ายๆนะครับ รูปนี้คือผมอยากสรุปว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ความหมายคือว่ายิ่งผู้ใช้งานเนี่ยใช้ martech มานานแค่ไหนเนี่ยจะยิ่งมีความพึงพอใจมากขึ้นเท่านั้นนะครับ คือคนที่ใช้งาน martech มาเกิน 2 ปีเนี่ยจะรู้สึกพึงพอใจมากกว่าคนที่ใช้งาน martech มาไม่เกิน 6 เดือน หรือว่าไม่เกิน 1 ปีนะครับ ซึ่งอันนี้อยากจะสื่อคืออะไร สิ่งที่อยากจะสื่อคือว่าถ้าคุณเป็นผู้ใช้งาน martech เนี่ยอาจจะลองอยู่กับ martech ที่คุณใช้เนี่ยให้มันนานขึ้นสักหน่อยนะครับ บางทีในช่วงครึ่งปีแรกหรือปีแรกเนี่ยที่คุณยังไม่พึงพอใจเพราะว่าคุณอาจจะยังใช้ฟีเจอร์ไม่ครบหรือว่ายังไม่เชี่ยวชาญ แต่พอเวลาผ่านไปสักปีครึ่ง 2 ปี 3 ปีเนี่ยคุณอาจจะเริ่มรู้จัก martech มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในมุมของ provider เองเนี่ยครับสิ่งที่อยากสื่อคือว่าให้โฟกัสเรื่องของ retention ทำยังไงให้คนใช้งานกับคุณเนี่ยอยู่กับคุณให้เกิน 1 ปี 2 ปีนะครับดูเรื่องการต่อสัญญากับเขาเนี่ยให้ดีนะครับ เพราะว่ายิ่งเขาอยู่กับคุณนานเนี่ยจะยิ่งทำให้เขาพึงพอใจ แล้วก็มีโอกาสน้อยลงที่เขาจะ move ไปใช้ตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจนะครับ หมวดหมู่ของ martech ที่ใช้งานในปัจจุบันในปี 2022 นะ อันนี้คือ survey ทำปี 2022 เมื่อเทียบกับ 2023 นะครับ จะเห็นว่าแทบจะทุกหมวดหมู่เลยนะครับ คือคนเนี่ยวางแผนจะใช้งานตัว martech เนี่ยมากขึ้น โดยเฉพาะหมวดหมู่ที่เป็นเรื่องการบริหารจัดการนะครับ เรื่องของ collaboration and management นะครับ เช่นเครื่องมือในการจัดการโปรเจกต์หรือว่าเครื่องมือในการพูดคุยกันนะครับ แชทคุยกัน คนเนี่ยวางแผนใช้ค่อนข้างเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จาก 37%เนี่ยเป็น 90%อันนี้ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จำนวนเครื่องมือเฉลี่ยที่เขาวางแผนจะใช้เนี่ยครับจาก 11.37 เนี่ยกลายเป็น 16.7 ตัวเลยนะครับ คือองค์กรหนึ่งบริษัทเนี่ยจะมีการเอา martech เนี่ยไปใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์กรเองเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสเรื่อง training พนักงานนะครับทำยังไงให้พอมี martech ตัวใหม่มาใช้เนี่ยเขาเข้าใจมากขึ้นนะครับ เช่นถ้าเกิดบริษัทคุณมีเว็บไซต์ มีระบบ CRM มีระบบ email marketing ใช่ไหมครับทำยังไงให้ Data ของสามเนี่ยมันเชื่อมกันมันคุยกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ ถัดมาอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากและคือเรื่องของ budget นะครับว่าบริษัทองค์กรเนี่ยพร้อมลงทุนใน martech เนี่ยเท่าไหร่นะครับคืออันแรกคือสัดส่วนการใช้งาน martech เมื่อเทียบกับงบการตลาดนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับโดยมากแล้วเนี่ย budget ที่เขามีเนี่ยคืออยู่ในช่วงประมาณ ถึง 20% ความหมายนี้คืออะไร ความหมายนี้คือว่าถ้าคุณมีงบการตลาดทั้งปีเนี่ย1ล้านบาทใช่ไหมครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเนี่ยจะเอางบเนี่ยแสนถึง200,000 บาทเนี่ยมาลงทุนในเรื่องของ martech นะครับในปีที่ผ่านมานะ แต่ว่าอันที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือว่าในปี 2023 เนี่ยคุณวางแผนจะลงทุน martech มากขึ้นหรือว่าน้อยลงหรือว่าเท่าเดิมนะครับ คือคนเนี่ย 77%บอกว่าจะลงทุนใน martech มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะในมุมของ User ด้วยคือมุมที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทุกๆองค์กรทุกๆคนเนี่ยลงทุนใน martech นะครับแต่ว่าเราไม่ลงทุนใน martech เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยพยายามไปขี่เกวียนแข่งกับรถ คือต่อให้เกวียนเราจะเร็วแค่ไหนเนี่ยมันก็เร็วสู้รถไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ลงทุนเลยเนี่ยเราอาจจะตามหลังในเรื่องของ technology ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ตัวเลขบอกมานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Thailand Martech Landscape ที่ผมอยากจะหยิบมาแชร์นะครับ รวมไปถึงว่าข้อมูล Insight ที่ได้มาจาก report ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ แฟนๆ CT ทุกคนจะชอบนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ